เป็นไหม
อืม ไม่
ไม่ใช่อ่ะโอ้ไม่เห็น
มันเป็นน้องสีน้ำตาล
ไม่เห็น เออ เท่ไหม
น้องกบน่ารัก
ไหนกบ
นี่กบปะ เอ้ย
โคเวอร์ไม่ใช่เหรอ
อ๋อผมก็นึกว่ากบ
เออ
นี่สุดท้ายได้น้องหมี
อะไรเนี่ยกู๊ดลัคกี้แบร์
ตาล
มันคืออะไรกบเหรอ
กบแห่งความโชคดีไง
จริงเหรอ
โชคดีก็นี่ไง lucky อ่ะไอ้ดอก clover แปลว่าโชคดี
เออ
หมดแล้ว
อันนี้อุ๊ยเดี๋ยวก่อน <laughs> หลุด อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คุณ ใช่มันใส่มันใส่
ใส่อย่างเงี้ยเหรอ
เออไม่ต้องใส่หมวกเราเอาหมวกมาใส่นี่ ใส่อย่างนั้นแหละมันเป็นอะไรนะเสื้อเสื้อเสื้ออะไรนะ
อ๋อ เสื้อฮูด
เสื้อฮูด
ให้ยัดลงไป
นี่ของนี้เจน่ารักมาก
ตูดน้องใหญ่มาก
จริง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  มีห้าตัวเลยจ้า แล้วก็เดี๋ยวเปิดอันนี้อีก เดี๋ยวเอาออกออกก่อนหายใจไม่ออก <laughs> เราก็ว่าใครมันล้างคอเรา
รูอยู่ข้างบน
ใช่ แล้วก็ โอ้ยถุงขาดแล้วอ่ะเขาให้มาประมาณสองถุงสามถุงอ่ะกับ นี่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  เอ้ยของนี้เจนนะจ๊ะ อันนี้ของ น้องมด น้องมดน้องมดน้องมดโอ้ยทำไมเยอะขนาดเนี้ย อุ้ยเอ็ม
เลย
คาดผมแหละ อุ้ย เอาของลูกออกจากหัวก่อน เยอะจัง อีกกางเกง เอามาปิดอีก เดี๋ยวโดนโต๊ะ เอาเฮ้ยยังมีอยู่ นี่ เหมือนเห็นเหมือนซ้ำๆกันเลยเอาไม่ซ้ำ อุ้ยนี่มันของแม่เลยว่ะ ที่แม่ใส่ไปอ่ะ ไปไหนแล้ว
งานวันเกิด
นี่ไง แต่อันนี้ฉันซื้อมาจากอันนี้ บี ที เอส ไออะไรนะอนุสาวรีย์
อ๋อตลาดอะไร
เออต้องห้าสิบเก้าบาทเนี่ย แพงมาก งั้นอันนี้เอาไว้ ส่งต่อให้เพื่อนอีกทีนึง อืม เรื่องนี้สวย สวยไหมตรง
โอ้โห คล้ายๆกันนะ
เออ อันนี้เรา นี่อะไรเนี่ย อ้าว วิเหี้ยกระเด็น ทั้งเหี้ยทั้งสัตว์เต็มหัวกูหมดเลย อืม โอ้ย เหมือนฉันเคยมีไหมอ่ะแบบเนี้ยแต่ไม่รู้ใครเอาของฉันไปอ่ะ เลิศ เราจะมีกี่อันก็ได้เพราะหัวเราใหญ่ ดูนี่นี่ก็สวย สวยค่ะ เลิศค่ะ
มีไปล้างจานไป
ตองว่ากูเพลินเลย โอ้ยนี่ก็สวยกากเพชร นี่ ไม่ไปเหมาสองเพลงมาให้กูบอกว่าเนี่ย ไม่มัน อ๋อมันคนละสี นี่โอเค งง สวยทุกอันเลยนะ คือชอบ คือแบบว่าชอบค่ะ อุ้ยอันนี้ดี อืมอันนี้อะไรอ่ะอันนี้สีเหลืองอันนี้เหมือนคาดไม่อยู่นะ แต่เอา ตาก็จะปิดแล้วยาออกฤทธิ์ อุ๊ยอันนี้เกิด สวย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 
เป็นว่ะ
เป็นเมน
อืม
อะไรหมดไปแล้วไม่ใช่หรอ
นั่นดิ
ต้องไปหาหมอแล้วนะ อันนี้อันนี้เหมือนสมัยก่อนเลยสมัยก่อนของฮิตมากเลยนะ ที่มันเป็นอย่างเงี้ย
ที่กี่โมง
เอ้าเธอเกิดไม่ทันเหรอ
เหมือนอินเดีย
ใช่เขาฮิตมากเลยนะเนี่ยที่มันเป็นอย่างเงี้ย
เกิดไม่ทัน
ไอ้ยุ้ยอ่ะไอ้ยุ้ยแม่งมีทุกลายเลย ไอ้ไอ้ยุ้ยเพื่อนแม่มีแบบไม่ทุกอันทุกลายเลยเนี่ยฮิตสไตล์สมัยก่อน ฮีอะไรนะฮีโบเมียนอะไรนะ
อะไร
ฮีโบเบียนเหรอ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย เฮ้ย จริงแล้วเขาก็ เนี่ยเขาใช้เขาแต่งอย่างเงี้ยแหละสมัยก่อนสมัยแม่ แต่ตอนนี้เขาก็ฮิตอยู่ เราก็ทำอย่างนี้ก็ได้เราก็ adapt เอาไง อุ๊ย เออฉันชอบฉันไม่ตัดแล้วนะผมนะเพราะว่าเพื่อนซื้อมาคาดผมให้ฉันละหมอ ตอนแรกว่าจะตัดผมสั้น อุ๊ยอันนี้มัน อ๋อ เธอห้ามมาขโมยของฉันนะ นี่ถ้าเธอเห็นแล้วเธอจะรู้สึกว่าอยากได้ เนี่ยเอ็ม ใช่ไหม
คืออะไร
เอาก็กิฟไง
ไม่คือ
อุ๊ย สิบกว่านาทีแล้วบ้าเลย อุ๊ยนี่นี่นี่ นี่อลังการ นี่อะไรอ่ะ ยามัดผมจ้า ชาแนล นี่ดอกไม้ ฉันต้องเก็บไปซ่อนก่อน เพราะว่าฉันมีกระเป๋า อุปกรณ์ของฉันอยู่ ของฉันไม่มีแค่นี้ อ c เซสซอรี่ทั้งหลายแหละ ขอบคุณนะคะทุกคน เดี๋ยวปีใหม่ฉันมีของให้เหมือนกัน กำลังสั่งอยู่กำลังเดินทาง สั่งมาแล้วเอ่อล็อตหนึ่ง มาไม่ครบคนสั่งเพิ่มอีก สั่งเพิ่มอีกลังหนึ่งของเล็กๆน้อยๆตามทุนทรัพย์ ปีนี้เป็นปีที่แบบว่าแฮปปี้มากๆแล้วก็มีของขวัญวันเกิดเยอะมากและเค้กต้องสามก้อน สามก้อนหรือสองก้อนวะเค้กสองก้อน ของขวัญเยอะมาก ปีหน้าไม่ต้องให้อะไรก็ได้ โอ้โห จบแล้วคลิปฉันอัดมันอย่างดีมาเลอใส่